กองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการควบคุมฐานพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณบ้านนามะอื้นตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จนกระทั่งตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 7-10 คนมีเป้สะพายหลังเดินมาตามเส้นทางในภูมิประเทศเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันประมาณ 5 นาทีผลการปฏิบัติฝ่ายเจ้าหน้าที่ปลอดภัยแต่ไม่ทราบการสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามหน่วยจึงได้จัดกำลังเพิ่มเติมควบคุมพื้นที่การปะทะและต่อมาได้จัดกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ปะทะตรวจพบเป้สีเขียวจำนวน 6 เป้ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือว่ายาบ้าจำนวน 756,000 เม็ดหน่วยจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดไว้ที่กองบังคับการควบคุมฐานพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 เพื่อทำการขยายผลต่อไป โดยหลังจากนั้นพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ปะทะพร้อมกับมอบแนวทางการปฏิบัติงานในเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่พร้อมกับได้สั่งให้นำของกลางทั้งหมดมอบให้สภ.แม่อายดำเนินการตามกฎหมายต่อไป